สวัสดีครับ ผมบิ๊ก CHAYAPHON เจอกันกับ Big Goal Sport วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนอีเดนม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้มีการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลของเด็กเยาวชน U19 ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับในรายการเชียงใหม่ FC อิชิตันคัพครั้งที่1นะครับวันนี้มีการรวมตัวของเด็กๆ น้องๆเยาวชนจากหลากหลายโรงเรียนรวมถึง Academy นะครับมาจัดการแข่งขันที่สวนอีเดนแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าเชียงใหม่ FC ให้การสนับสนุนเด็กเยาวชนอย่างดีมากนะครับเพื่อเฟ้นหาน้องๆเพื่อเข้ามาเล่นในทีมเชียงใหม่ FC รวมถึงมาส่งเสริมในการแข่งขันและก็เล่นกีฬาฟุตบอลกันนะครับวันนี้บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปกันครับ
อิชิตันกรุ๊ปครับ ได้กล่าว
พัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะครับ
เชียงใหม่ FC อิชิตันคัพครั้งแรกนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดเนี่ย
อ้าวแล้วบอลเป็นขุดที่ตรงนี้ครับเก็บมาได้จักรวาลใส่ขวาแล้วก็เล่นกับนภัสครับไหลย้อนขึ้นมาที่อินทนนท์มาในจังหวะนี้ตั้งป้อมใส่ขวาแล้วก็ไปครับตรงนี้ครับรัตนชาติเฮ้ยตั้งป้อมมาเก็บบอลมาได้ว่าไงใส่ขวามาแล้วก็1-1ให้มาลูกนี้ยังแล้วก็
ได้เลยครับ
วัตถุประสงค์การจัดงานวันนี้ครับ
ก็วัตถุประสงค์ก็
สัญญาณจากวุฒิศิลป์
เชียงใหม่ FC ก็ได้เห็นถึงความสำคัญของเยาวชน เป็นเยาวชนรุ่นที่ไม่เกิน 19 ปี เพื่อที่จะต่อยอดขึ้นสู่ทีมใหญ่เชียงใหม่ FC นะเราก็เลยจัดรายการ U19 เชียงใหม่ FC อิชิตันคัพอันที่ 1 มีทีมเข้ามาร่วม 12 ทีม
นักเตะน่าสนใจมากครับที่อยากจะดึงมาครับผม
ก็เท่าที่ดูมา 4 คู่ก็มีหลายคนอยู่นะครับที่เราดูแล้วโอเคเนาะแต่ตอนนี้ก็ต้องดูว่านักเตะเหล่านี้เขามีสังกัดหรือยังนะครับอันนี้คือรายละเอียดที่จะต้องไปดูต่อไป
มาเหมือนกันทั้งสองทีมครับมาดูว่าใครจะ
เรื่องโอกาสนะครับเรื่องโอกาสที่เราจะให้กับเยาวชน ซึ่งกำลังเติบโตขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นนักฟุตบอลนะครับอันนี้ผมว่าเป็นวัตถุประสงค์หลักของเราของเชียงใหม่ FC เราเลยครับ
โอเคครับโค้ชเป็นไงครับแบบนี้เห็นถล่มไปอีกแล้ว
อ๋อเด็กก็เล่นได้ดีอยู่ครับ เด็กชุดแรกก็มีเด็กที่เล่นสโมสรเชียงใหม่ FC อยู่ 2 ตัวครับช่วยทีมในทีมของเราก็จะมีวรากรปูล่าครับแล้วก็จักรพลอุปการะครับ2ตัวที่เล่นสโมสรเชียงใหม่ FC แล้วก็กัปตันทีมครับกฤษณพงษ์แสนวงมาครับน้องแกงครับ
ครับก็สนุกดีครับไม่ค่อยร้อนครับบนดอยเย็นดีครับ
แล้วเป็นไงบ้างคู่แข่งเรา
ก็เล่นดีครับเล่นดี
ก็ดีในระดับหนึ่งครับ
แล้ววันนี้เราสองคนคิดว่าเราฟอร์มดีกันไหม
ยังครับยัง
ของผมก็พอใช้ได้ครับไม่ได้ดีมากครับ
การแข่งขันแมตช์หน้าเนี่ยเราหวังในเรื่องของการแข่งขันว่ายังไงบ้าง
ก็ต้องชนะไปทุกแมตช์นะครับชนะเข้ารอบลึกๆเรื่อย
แชมป์อย่างเดียวครับ
อนาคตเป้าหมายเราวางไว้ยังไงบ้าง
ผมก็อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับแล้วก็อยากติดทีมชาติครับ
ๆ อยากติดทีมชาติครับอยากไปค้าแข่งต่างแดนครับญี่ปุ่นครับ
ผมสเปนครับชอบบาซ่า
เซเรโซครับ
พูดถึงน้องๆที่อยากเป็นนักฟุตบอลหน่อย
คุณสัตตู้
ตั้งใจฝึกซ้อมครับ มีวินัยให้เยอะๆครับ
ก็ตั้งใจฝึกซ้อมครับ แล้วก็ขยันซ้อมนะครับ แล้วก็โฟกัสทุกการซ้อมครับ
ครับ
การจัดกิจกรรมที่นี่ถือว่าดีครับถือว่าอิชิตันให้โอกาสน้องๆนะครับในการที่จัดกิจกรรมแบบนี้ให้น้องๆสำหรับ U19 ช่วงปิดภาคเรียนเนาะจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างม.6 ไปสู่มหาลัยด้วยนะครับทำให้น้องๆมีโอกาสได้เล่นบอลแล้วก็มีทีมที่หลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างเป็นการพัฒนาเยาวชนนะครับเพราะว่าอย่างเด็กที่มาเล่นที่นี่ทุกคนก็จะมีโอกาสที่อาจจะได้เข้าไปฝึกซ้อมกับเชียงใหม่ FC ด้วยครับเป็นการเปิดตัวสนามเอเดนครั้งแรกด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนเคยจัดบอลเด็กนะครับแต่ว่าไม่ได้เต็มรูปแบบเหมือนตอนนี้ ตอนนี้เต็มรูปแบบมากนะครับแล้วก็ดูดีมากมีทั้งการไลฟ์สดการให้โอกาสน้องๆแล้วก็มีกองเชียร์เข้ามาเปิดโอกาสให้น้องๆติดลีกหรือไม่ติดลีกก็เล่นได้หมดเนี่ยครับโอเคถือว่าเป็นการเปิดโอกาสที่ดีสำหรับน้องๆที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันจะได้ฝึกฝีเท้าไปกับพวกพี่ที่เล่นลีกด้วยแล้วก็บางคนที่กำลังเริ่มต้นหัดเล่นฟุตบอลก็จะได้มีโอกาสได้แสดงฝีเท้าด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นรายการที่ดีมากๆนะครับเนาะการจัดการแข่งขันหรือว่าเรื่องของสนามเรื่องของการโปรโมทหรืออะไรเงี้ยครับก็ทำให้เด็กได้มีโอกาสเยอะมากขึ้นครับเพราะว่าอย่างโรงเรียนผมเนี่ยก็เป็นโรงเรียนรอบนอกนะครับเนาะเด็กจะได้แสดงออก ซึ่งได้โชว์ผลงานไป2แมตช์แล้วครับก็จะมีโค้ชต่างๆนะก็จะได้มีเห็นแววบ้างนะครับเนาะอยากให้เป็นโอกาสที่ดีเป็นสะพานของเด็กๆครับ
ถ้าเด็กๆอยากมีความฝันในด้านฟุตบอลโค้ชอยากจะแนะนำอะไรครับ
มุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมนะครับเนาะเรื่องในสนามและนอกสนามต้องตีคู่กันมาแบบคุณภาพทางเรื่องการเรียนการใช้ชีวิตหรืออะไรต่างๆนานานะครับเนาะไม่ใช่แค่ว่าเรื่องแค่การฝึกซ้อมอย่างเดียวมันต้องมีวินัยรอบด้านเราถึงจะประสบผลสำเร็จได้ครับผม
ครับบริเวณจุดเปิดตัวได้เลยครับ ยินดีต้อนรับครับทุกท่านครับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล ครับโอ้โหแล้วบอกเลยว่า เวลาครับในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ กิตินันแอสซิสฮะและอาทิตย์เป็นคนยิง โอ้โหแม่หลวง
อยู่กันที่สวนอีเดนวันนี้โอ้โหมันมากเจอกันนะครับ ระหว่างพี่กับน้องผมเลยนะครับวันนี้ผลเป็นยังไงพี่
ทีมหางดงเล่นดีอยู่ครับ
ดีโค้ชเป็นไงอ่ะพูดถึงโค้ชหน่อย
เก่งครับเก่งอยู่เกมรับดีมากครับ
คราวหลังเจอหางดงต้องเอาโค้ชไปตัดกำลังก่อนนะผมว่า
ใช่
โค้ชฟิล์มเป็นไงวันนี้
ครับผมก็เด็กก็พยายามสู้เต็มที่ครับแล้วก็ต้องชื่นชมพี่นิวด้วยนะครับที่ทำวชิราลัยมาเป็นอย่างดีแล้วก็ตามมาตรฐานดีกว่าครับเนาะพวกผมก็เป็นรองนะแต่ว่าสู้เต็มที่เท่าที่จะทำได้แล้วครับ
ชื่นชมมากนะครับหางดงพัฒนากันต่อนะครับพี่นัดชิงเอาไงดี
อยากเจอกับเจ้าภาพครับเชียงใหม่ FC
เจ้าภาพ
ใช่ครับก็ฝากตามเชียร์ในทุกรุ่นนะครับไม่ใช่ว่ารุ่นนี้รุ่นเดียวครับมีอีกหลายรุ่นที่แข่งในทั่วประเทศครับแล้วก็ตอนนี้รุ่น 13 ปี 15 ปีก็มีแข่งที่ BG นะครับมีอีกหลายรุ่นที่แข่งในจังหวัดด้วยครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเชียร์กันต่อครับขอบคุณมากครับ อยู่กับโค้ชตีครับเชียงใหม่ FC นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับโค้ชตี
ถือว่าอาจจะไม่ได้ตามเป้า 100% นะครับแต่ก็มีจุดที่ดีอยู่นักเตะดาวรุ่งหลายๆคนสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาเล่นในลีกอาชีพได้ครับ
สำหรับรายการในวันนี้มีวัตถุประสงค์อะไรครับต่อยอดถึงเชียงใหม่ FC ไหมครับ
วันนี้ก็เป็นรายการสำหรับเด็กรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนะครับก็นโยบายของสโมสรก็เราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราอยากจะผลักดันนักเตะเยาวชนให้ได้มากที่สุดเนาะก็จะเป็นการดูผู้เล่นที่พร้อมที่จะขยับเข้ามาอาจจะเข้ามาจอยในทีมในซีซั่นต่อไปเป็นเหมือนเวทีที่เราดูนักเตะด้วยครับส่วนหนึ่งครับผม
ฝากถึงกองเชียร์สำหรับฤดูกาลหน้าหน่อยครับ
ก็อยากให้ตามให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับอย่างปีที่แล้วก็กองเชียร์ก็ให้กำลังใจกันค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้ก็เรามีเป้าหมายที่สูงขึ้นเนาะเราก็จะพยายามทำผลงานให้ดีกว่าปีที่แล้วให้ได้นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเชียร์เชียงใหม่ FC ด้วยกันนะครับฝากแฟนทุกคนนะครับเข้ามาตามเชียร์เป็นกำลังใจสนับสนุนทีมเราในฤดูกาลหน้านะครับสำหรับเชียงใหม่ FC วันนี้เราสู้เต็มที่ในฤดูกาลต่อไปครับขอบคุณมากครับโค้ชตีเดี๋ยวลุยในสนามต่อนะครับ
ผม
เวลายังไม่หมดครับอย่าเพิ่งนับสกอร์ครับลูกกลมๆมี0-0และเจ้าตัวลุ้นแฮตทริกในนัดชิงชนะเลิศครับละ9-8ครับ โอ้และนี่นะ ยินดีกับผู้ชนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับ
ตอนนี้โอรานอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้เข้า19ครับ
ฝากถึงแฟนๆเชียงใหม่ FC หน่อย
ซีซั่นต่อไปฝากเชียร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมเชียงใหม่ FC ด้วยนะครับ
สำหรับอนาคตที่โอรานวางไว้ในวงการฟุตบอลโอรานมองภาพตัวเองเป็นยังไง
ผมขอแค่ว่าทำให้เต็มที่ในระดับลีกของตัวเองในแต่ละรอบไปเรื่อยๆครับแล้วก็ทำผลงานตัวเองให้ดีไปเรื่อยๆเพื่อขึ้นไประดับที่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
พัฒนาตัวเองนะครับสำหรับการที่เราก้าวข้ามจากบอลนักเรียนแล้วมาเล่นในฟุตบอลอาชีพกับเชียงใหม่ FC อยากจะบอกไปถึงรุ่นน้องๆเล่นฟุตบอลให้เป็นอาชีพ
พยายามทำให้ดีที่สุดนะเพราะว่าทุกวันนี้มันการแข่งขันมันจะเยอะขึ้นครับเพราะว่าคนก็ยิ่งเยอะขึ้นก็อยากให้แบบถ้าได้มีโอกาสได้เล่นแล้วคว้าโอกาสนั้นไว้แล้วก็ทำให้เต็มที่ครับเพราะว่าโอกาสมันก็ไม่ได้มีตลอด
โอรานฝากถึงแฟนหน่อยติดตามโอรานในทางช่องทางไหนบ้าง
ติดตามได้ทาง IG ครับ mx_ttpoa ครับ
โอ้โหสุดยอดมากวันนี้ชื่นชมโอรานเป็นกำลังใจให้พี่ตามเชียร์นะ
ครับ
ปีนี้ลุยใน P3 นะครับ
ครับผม
เป็นความหวังของเชียงใหม่ FC และตัวนี้เด็ดมากนะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับผมชอบมากวันนี้สุดยอดนะครับขอบคุณครับน้อง อยู่กันกับซูเปอร์แก๊งครับเจ้าแก๊งวันนี้เป็นไงแก๊ง
สนุกครับมันดีครับวันนี้โดนนำ 2-0 กับมาชนะจุดโทษได้ครับ
วิ่งทั้งเกมเลยนะเราพูดถึงความรู้สึกตอนที่ยิงจุดโทษหน่อยตอนที่ยิงลูกแรกไม่เข้าอ่ะเป็นไง
จุดโทษลูกมุมนี้เป็นมุมที่ผมซ้อมอยู่ประจำแล้วผมยิงมุมนี้ประจำอยู่แล้วครับ
แต่กลับมาได้ยิงจนหมดเลยนะทุกคนเลยนะครบทุกคนแล้วก็กลับมาคว้าแชมป์ได้ตอนที่โดนไป2ลูกรู้สึกยังไงบ้างที่ให้ทีมกลับมาได้รู้สึกไงตอนที่โดน
ป้ายเลยครับ
ความที่เป็นนักสู้แล้วก็ไม่ยอมแพ้
ปลุกใจเพื่อนๆไหม
บอกเเวลายังมีเราต้องสู้ครับ
พูดถึงความรู้สึกของการจัดการแข่งขันวันนี้หน่อยครับ
ประทับใจครับที่มีสนามสวยๆบรรยากาศดีๆให้พวกเราได้มาสัมผัส
ทางอนาคตของตัวเองในการเล่นฟุตบอลยังไงต่อหลังจากนี้
ครั้งที่ นะครับไป
เล่นฟุตบอลอาชีพแล้ว
ไปตามแรงลม
ชาติครับแล้วก็ความฝันสุดคือไปเล่นฟุตบอลที่ประเทศเจลีกครับ
พี่เป็นกำลังใจให้แก๊งนะครับวันนี้พี่เชียร์แก๊งอยู่ขอบคุณมากยินดีด้วยกับแชมป์นะ
ครอสวชิราลัย
ครับเราอยู่กับโค้ชเปานะครับประธานสโมสรเชียงใหม่ FC โหวันนี้การจัดการแข่งขันถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับการรอคอยของแฟนคลับแฟนบอลทุกคนนะครับพูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยครับ
ผมว่าทุกๆภาคส่วนเนาะช่วยกันดีช่วยกันเต็มที่สนามเนี่ยก็น่าจะเป็นสนามที่บรรยากาศดีอยู่ละเป็นครั้งแรกที่เราจัดเป็นทางการเรื่องของเชียงใหม่ FC ในร่วมกับชิตันแล้วก็เพื่อที่จะให้โอกาสเยาวชนรุ่นไม่เกิน 19 ปีของในจังหวัดเชียงใหม่สิ่งที่เรามองเห็นก็คือศักยภาพของเด็กเนี่ยมันมีเยอะที่เราจะเอาไปต่อยอดในทีมเชียงใหม่ FC เนี่ยก็รู้สึกว่าเด็กเหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนครับ
หลังจากนี้ในการเตรียมการของเชียงใหม่ FC ครับโค้ชเป็นยังไงบ้างครับ
เชียงใหม่ FC ก็ pre-season ก็เดือนกรกฎาคมก็ยังมีเวลาอีกประมาณเกือบ 2 เดือนเนาะเด็กเยาวชนที่เราเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของเชียงใหม่ FC แล้วเนี่ยก็ซ้อมต่อเนื่องตั้งแต่ปิดเล็กก็ยังซ้อมนะฮะเด็กคนนี้เพราะว่าเราต้องการให้เขาได้พัฒนาต่อเนื่องเพื่อที่เขาสามารถที่จะใช้งานในช่วงฤดูกาลนี้ที่เราจะเปิดตัวเนี่ยก็หวังว่าเด็กเหล่านี้จะพิสูจน์ตัวเองได้ในการขึ้นไปเล่นเชียงใหม่ FC
และโครงสร้างนักเตะโค้ชวางใช้เด็กเยาวชนในท้องถิ่นของจังหวัดเชียงใหม่เป็นหลัก
ใช่ตอนนี้นักเตะในท้องถิ่นคิดว่ามี squad อยู่ที่ประมาณ10 16 17 คนที่เป็นนักเตะท้องถิ่นเลยนะประมาณ 17 เราจะเติมผู้เล่นของท้องถิ่นเข้าไปไม่ว่าจะเป็นนักเตะ senior หรือว่าดาวรุ่งเนี่ยซึ่งเราก็เดินแล้วก็ดูนักเตะเหล่านี้อยู่ฤดูกาลนี้คิดว่าจะเพิ่มจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นถึง 20 เลยที่จะเป็นเด็กในเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ที่ออกไปแล้วกลับมาซึ่งที่เราจัดการแข่งขันแล้วเราดูก็มีหลายคนที่น่าสนใจ
และในส่วนของฤดูกาลที่จะถึงนี้เชียงใหม่ FC มีเป้าหมายไทยลีก 3 ยังไงบ้างครับ
ต้องไปแชมเปี้ยนลีกต้องไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับเราอยู่กับโค้ชนิวนะครับสุบรรณวิบูลมาวันนี้โหกลับมาพลิกไปพลิกมานะครับการ ผลการแข่งขันผมมองว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่สำหรับการพัฒนาเด็กวันนี้โค้ชมองว่าไงบ้างครับเรามองเห็นโอกาสที่จะต่อยอดให้เด็กๆหรือจะพัฒนาเด็กๆในจังหวัดเชียงใหม่ของเรายังไงบ้างครับ
ชอบคู่ชิงคู่นี้ครับคือเด็กเล่นด้วยใจที่มุ่งมั่นแล้วก็ไฟท์กันทั้งเกมเลยทำให้เกมออกมาสนุกแล้วคนดูก็ชอบผมคิดว่าวันนี้คนติดตามเยอะอยู่ในทั้งสองคู่นะครับเพราะว่าเกมมันพลิกไปพลิกมาทั้งสองทีมศักยภาพดีทั้งคู่ครับเด็กที่มาวันนี้ครับผมสังเกตเห็นว่ามีหลายๆทีมที่มีเด็กที่มีความสามารถที่ดีครับเป็นเด็กในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอาจจะนำตรงนี้มาให้ทางสโมสรได้ต่อยอดในการที่จะสร้างเชียงใหม่ต่อไปเพราะคิดว่ายุคนี้เป็นยุคที่เชียงใหม่น่าจะมาถูกทางแล้วในการที่จะพัฒนารากฐานของสโมสรบ้านเราให้ไปสู่จุดที่แฟนบอลน่าจะติดตามครับช่วยติดตามทีมเชียงใหม่ FC ในยุคนี้ด้วยนะครับ
โค้ชรู้สึกยังไงกับนักเตะดาวรุ่งที่เห็น
ผมว่านักเตะดาวรุ่งเนี่ยในเชียงใหม่เราอ่ะผมว่าเขาตื่นตัวไม่ว่าในนามโรงเรียนหรือว่า academy เขาตื่นตัวที่จะมาพัฒนาเพียงแต่ว่าเราน่าจะหยิบยกโอกาสให้เด็กเหล่านี้มากขึ้นขั้นตอนก็ต้องใช้เวลาเนาะต้องใช้เวลาอย่างนี้ผมบอกว่าเด็กชุดที่วันนี้เราเห็นเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาก็สามารถลงสนามได้อยู่ประมาณ 4-5 คนต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นตัวหลักของทีมได้นะฉะนั้นเราก็จะพยายามผลักดันเด็กขึ้นมาซึ่งผมพยายามเก็บข้อมูลเด็กรุ่นนี้คือรุ่น 19 ปีอาจจะมีครั้งที่ 2 ในเร็วๆนี้นะแล้วก็ จะเพิ่มรุ่นอาจจะเป็นรุ่น 21 ปี เพื่อที่จะดู squad ของนักเตะเชียงใหม่ว่ารุ่น 21 ปีเนี่ยมันยังมีผู้เล่นที่ผมคิดว่าสามารถที่จะขึ้นมาเล่นเชียงใหม่ FC ได้ เราเลยจัดทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ยเพื่อที่จะดูเด็กโดยเฉพาะเลย ซึ่งผมว่าบุคลากรนักฟุตบอลในเชียงใหม่เยาวชนเนี่ยมีเยอะมาก มีเป็นหลักพัน แต่ว่าโอกาสที่เขาจะได้มาพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ให้เราเห็นเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ผมคิดว่านักเตะในเชียงใหม่มีเยอะในช่วงเวลา 2 เดือน 3 เดือนที่เราพักเนี่ยเพื่อที่จะดูซึ่งผมไม่ได้แค่ดูจากรายการที่เราจัดเท่านั้นเนาะผมก็จะไปดูติดตามดูรายการที่จังหวัดจัดหรือว่าคนในจังหวัดที่เขาจัดเนี่ยผมก็จะให้ทีมงานไปดู ไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่อายุ 15-16 ปี ซึ่งอยู่ในสายตาของเราอยู่
มีคำถามจากแฟนๆนะครับของเชียงใหม่ FC รวมถึงแฟนบอลนะครับถามว่าถ้าจะทำให้เมืองเชียงใหม่ทั้งเมืองเนี่ยเป็นเมืองแห่งฟุตบอลเราจะสร้างร่วมกันเราจะทำได้ไหมครับโค้ชมีมุมมองที่จะสร้างเมืองฟุตบอลให้เชียงใหม่เราเป็นเมืองฟุตบอลอย่างจริงๆจังๆเชียงใหม่จะเป็นเมืองกีฬาได้ไหมครับ
ก็สำหรับส่วนตัวผมว่าเชียงใหม่เป็นได้แน่นอนด้วยศักยภาพของจังหวัดซึ่งเป็นจังหวัดที่ใหญ่ แล้วก็คนในเชียงใหม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบกีฬาด้วยเนาะไม่ใช่เฉพาะกีฬาฟุตบอลแต่กีฬาฟุตบอลน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าผังเมืองเนาะผังเมืองของเชียงใหม่เนี่ยแต่ละอำเภออยู่ไม่ได้ห่างไกลจากจังหวัดเชียงใหม่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้แน่นอน มันก็อยู่ที่หลายๆภาคส่วนอยู่ที่คนเชียงใหม่ด้วยว่าอยากจะให้เกิดขึ้นขนาดไหนฉะนั้นการร่วมมือไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าสโมสรเชียงใหม่ FC ทำแล้วจะสำเร็จด้วยเฉพาะเชียงใหม่ FC ทำเนาะฉะนั้นทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานจะเป็นแฟนคลับจะเป็นนักธุรกิจจะเป็นอะไรที่เนี่ยผมคิดว่าถ้าทุกคนร่วมมือแล้วก็มาเป็นในทิศทางเดียวกันที่ต้องการให้เชียงใหม่เป็นเมืองฟุตบอลเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นไปได้แน่นอน
เราพยายามไฟท์ช่วยกันมาในเรื่องของสโมสรนี้มาตั้งแต่ต้นนะอยากให้ทางภาครัฐและภาคเอกชนเข้ามาสนใจในส่วนนี้หน่อยเพราะว่าส่วนนี้มันก็ยังผลักดันให้เด็กอยู่ในทิศทางที่ดีเนาะเป็นเด็กที่ห่างไกลยาเสพติดนะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปเป็นบุคคลที่ดีของสังคมได้ครับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอะไรพวกนี้มันก็จะตามมา
โค้ชฝากกองเชียร์หน่อยครับฤดูกาลนี้เราไปเจอกันที่สนามไหนครับ
แน่นอนตอนนี้ก็ที่สนามเทศบาลปีนี้ก็เราน่าจะมีอะไรที่มันเนาะมันสำหรับกองเชียร์แล้วก็สะดวกสบายสำหรับกองเชียร์ฉะนั้นฤดูกาลนี้ฝากกองเชียร์ด้วยนะครับกองเชียร์ที่บอกว่าเดินทางไกลนี่ไม่ไกลแล้วนะครับไม่ไกลแล้วนะครับครับ <laughs> ครับผม
ไม่ไกลนะ เจอกันที่สนามเทศบาลนะครับปีนี้
ครับ
เชียงใหม่ FC เจอกันที่สนามเทศบาลและต้องบอกว่า pre-season ของเชียงใหม่ FC ปีนี้มันแน่นอนนะครับและจะบอกว่าเสื้อแข่งปีนี้สวยมากโอ้โห
ครับ
ไปอุดหนุนและซื้อกันได้นะครับร่วมสนับสนุนทีมเรานะครับเชียงใหม่ FC สวยมากปีนี้คอยดูสวยจริงขอบคุณมากนะครับสำหรับ
ครับ ครับ
ทุกๆอย่างที่ทำเพื่อไม่ใช่แค่เด็กและเยาวชน
ครับขอบคุณนะครับ ครับ
ทำเพื่อผู้ปกครองด้วยนะครับให้เราได้เห็นถึงครอบครัวให้ได้เห็นถึงบรรยากาศหรือแม้กระทั่งทำให้จังหวัดเชียงใหม่เรามีชีวิตชีวามีสีสันมากขึ้นโดยการสร้างจากหัวใจของผู้ชายคนนี้สร้างจากความตั้งใจของผู้ชายคนนี้นะผมชื่นชมฟุตบอลนำพาให้เรามาเจอกันนะครับพระเจ้าพาให้เรามาเจอกันแล้วผมเชื่อว่าสิ่งดีๆที่เราจะได้สร้างมันจะเป็นความสำเร็จร่วมกันแน่นอนครับให้บ้านเราจังหวัดเชียงใหม่เรารวมถึงสโมสรเชียงใหม่
ครับ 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 ครับ
FC เรามีความสำเร็จร่วมกันนะครับปีนี้เชียร์ด้วยฝากเชียร์ด้วยนะครับทุกคน
รับประกันครับตรงนี้ของจริงครับ
ครับครับ
สุดยอด
<laughs>
หัวใจเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหสนามสวนอีเดนม่อนแจ่มที่นี่กำเนิดซูเปอร์สตาร์จอมกระชากลากเลื้อยนะครับเจ้าหนูอานนท์อมรเลิศศักดิ์ สวัสดีครับนนท์วันนี้เราอยู่ที่บ้านของน้องนนท์เลยนะครับที่ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับให้น้องนนท์ได้ลากเลื้อยพูดถึงว่ากลับมาอยู่บ้านวันนี้หน่อยหลังจากที่ปิดฤดูกาลนะครับตั้งแต่เริ่มเลยพ่อสอนบอลอะไรบ้าง
ครับ ถ้าให้เอาตั้งแต่เริ่มก็ต้องเล่ากันยาวเลยครับผมก็
เอาสั้น
ถ้าสั้นๆก็จริงๆพ่อผมก็ส่วนใหญ่ก็จะปลูกฝังเรื่อง basic ครับส่งบอลเดาะบอลแปบอลอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างตอนที่เริ่มฝึกแรกๆเองด้วยก็มีแค่ผมกับพี่ชายเล่นกันใช่ครับกับพี่ตีก็แล้วก็เราก็เล่นกันอยู่สองคนอะไรเงี้ย
ๆ กับพี่ตี พ่อเคยบอกว่าเริ่มซ้อมในสนามปูนเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับหน้าบ้านครับอยู่หน้าบ้านแล้วก็ตรงที่หน้าบ้านก็จะเป็นปูนเป็นอะไรเงี้ยครับก็จะเริ่มจากตรงนั้นเลยครับ
ตอนนั้นนนท์อายุเท่าไหร่
ถ้าตอนเริ่มก็ประมาณ8-9 ขวบครับประมาณนั้นครับ
ก็สอนเบสิกเลย
ใช่ครับก็เดาะบอลอย่างเดียวครับเดาะบอลจนร้องไห้
นะจริงเหรอ
<laughs> จริงครับ
เดี๋ยวพี่ต้องไปฝึกลูกบ้างละ แล้วหลังจากนั้นไปไง step ของการพัฒนาเรื่องของฟุตบอลของนนท์
เริ่มไปดูเหมือนแบบที่เขาฝึกสอนในอำเภอแม่ริมอะไรอย่างเงี้ยครับมันเมื่อก่อนจะมีคล้ายๆ academy อย่างเงี้ยนะครับที่เปิดสอนแบบเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มไปจอยตรงนั้นบ้างอะไรครับแล้วก็ได้ขยับนครเชียงใหม่แล้วก็ได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็เนี่ยครับมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ
ครับ ครับ
academy ของ Kids FC ตอนนี้อะไรครับ ถ้าเปรียบเทียบกัน
แล้วเข้าไปอยู่ในเมืองกรุงเทพได้ไง
จริงๆต้องเริ่มจากพี่ชายครับเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีตามหนังสือพิมพ์ก็จะมีตีพิมพ์มาว่าตอนนี้มีเปิดคัดที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับคุณพ่อก็เป็นคนที่จะดูแล้วก็ส่งไปที่ได้เริ่มก็คือพี่ตีไปก่อนผมก็ไปตามไปอยู่ที่เดียวกับพี่ตีอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
และหลังจากนั้นก็คือเข้าอยู่ที่บุรีรัมย์ใช่ไหมแล้วก็ติดทีมชาติซึ่งในชุดนั้นอ่ะพี่ยังจำติดตาเลยการใส่เสื้อเข้าในกางเกงแล้วก็กระชากลากเรือยิงด้วยเท้าซ้ายเงี้ยของนนท์โอ้โหในชิงแชมป์อาเซียนใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ในเส้นทางไทยลีกกับ BU เป็นยังไงบ้างครับฤดูกาลที่ผ่านมา
ครับ ก็จริงๆฤดูกาลที่ผ่านมาก็ได้รับโอกาสลงสนามกับ BU ค่อนข้างน้อยเลกที่2ก็เลยขยับไปยืมไปที่เล่นที่ท่าเรือครับผมมีโอกาสได้เล่นมากขึ้น
แล้วเป้าหมายในฤดูกาลหน้าเป็นยังไงบ้าง
หวังว่าจะเป็นตัวหลักของทีม BU ได้ครับหวังว่าครับผม
มันด้วยศักยภาพนะครับด้วยศักยภาพของน้องนนท์ที่เอาใจช่วยนะครับสำหรับการจัดงานบรรยากาศในรายการเชียงใหม่
ครับ
FC อิชิตันคัพครั้งที่1นะครับน้องได้กลับมาบ้านด้วยวันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับได้เห็นน้องๆ
ครับ จังหวะพอดีเลยครับเพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพแล้วก็มาแล้วก็เจอพ่อก็บอกว่ามีจัดฟุตบอลครั้งแรกพอดีอะไรครับก็ดีใจครับจริงๆมันก็เหมือนแบบหวนคืนบรรยากาศเดิมๆเนาะแต่ก็ถ้าพูดถึงเปรียบเทียบสมัยนี้กับสมัยตอนที่ผมเตะเล่นก็มันก็ค่อนข้างแตกต่างกันเนาะเพราะว่าอย่างตอนนี้ก็เป็นทีมแล้วก็มีเป็นระบบมากขึ้น
มีการจัดการที่ดีมากขึ้น
มีการจัดการที่ดีมากขึ้นใช่ครับแล้วก็อย่างว่าฟุตบอลมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับจริงๆผมว่ามันก็เป็นก้าวที่สำคัญครับเดี๋ยวนี้ฟุตบอลมันเข้าถึงกันง่ายมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับมันก็เป็นโอกาสดีๆที่จะให้น้องๆอาจจะมีศักยภาพหน่อยครับอย่างการแข่งขันรอบนี้ก็มีการถ่ายทอดไปด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีถ้าสมมุติว่ามันมีแบบสโมสรหรือว่ามันมีทีมที่เป็นทีมอาชีพได้เข้ามาดูรวมถึงทั้งของเชียงใหม่ FC ด้วยครับเป็นโอกาสที่ดีให้น้องๆมีเวทีในการก้าวต่อไป
น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเขามีเวทีที่ได้แสดงมีทัวร์นาเมนต์ที่ให้เขาได้โชว์ศักยภาพรวมถึงมี
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาสนับสนุน
ใช่ครับ
มากขึ้นนะครับฝากถึงน้องๆหน่อย
อยากฝากถึงน้องๆที่กำลังขึ้นมานะครับผมจริงๆฟุตบอลตอนนี้มันเปิดกว้างมากสำหรับทุกๆคนยิ่งสมัยนี้แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอายุแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพของตัวเราเองแล้วถ้าเรามีคุณภาพมากพอระเบียบวินัยของเราดีมากพอครับผมก็คิดว่าเราก็จะต่อยอดไปในเวทีอาชีพได้ง่ายครับ
ฝากถึงแฟน BU
ฤดูกาลนี้เราของ BU ก็จบไปแล้วนะครับก็จริงๆก็ทำได้ดีมากๆนะครับพลาดไปนิดเดียวกับแชมป์ไทยลีกแล้วก็ส่วนฤดูกาลหน้าผมคิดว่าจะเป็นฤดูกาลอีกฤดูกาลหนึ่งที่เราจะไล่จี้แล้วก็กดดันบุรีรัมย์ได้เหมือนฤดูกาลนี้ครับ
วันนี้ก็ได้เห็นสถานที่เดิมๆที่น้องนนท์ได้ฝึก แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของน้องๆนะครับที่โลดแล่นอยู่ในสนามแห่งนี้เชื่อว่ามันต้องมีใครสักคน
ครับ มันต้องมีใช่ครับผมก็เชื่อครับผมก็เชื่อมันต้องมี
ที่ ก็เชื่อมันต้องมีใครสักคนที่ก้าวไปอยู่ในจุดแบบน้องได้นะครับเล่นลีกอาชีพนะครับรวมถึงไปติดทีมชาตินะครับเนาะเป็นกำลังหลักของทีมชาติต่อไปนะครับวันนี้พี่ขอบคุณน้องนนท์มากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่น้องดูแลสุขภาพนะครับแข็งแรงครับขอบคุณครับน้อง
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับ
โอ้โห มันมากๆครับ จบไปแล้วสำหรับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่จัดขึ้นนะครับ วันนี้โอ้โหน้องๆก็ happy นะครับ แชมป์ก็คือ CHAYAPHON X วชิราลัยนะครับรองแชมป์เป็น CM พิท FC นะครับ แล้วก็อันดับ 3 เป็นหางดงรัฐราชอุปถัมภ์นะครับ โอ้โห แต่ว่าใครจะได้แชมป์หรือว่ายังไงนะครับ เราเห็นวันนี้น้องๆทุกคนโอ้โห ได้แสดงศักยภาพในฟุตบอลได้อย่างเต็มที่มากๆนะครับและที่สำคัญเลยวันนี้นะครับโค้ชเปาประธานสโมสรนะครับ ท่านบอกว่าได้มาดูแววซุ่มดูฟอร์มของน้องๆนะครับ วันนี้คนไหนที่ฟอร์มดีนะครับ มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลในลีกอาชีพนะครับ T3 กับเชียงใหม่ FC ในฤดูกาลหน้าแน่นอนนะครับ ดีใจกับน้องๆด้วยนะครับ เป็นเวทีที่ให้น้องได้แสดงศักยภาพนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทางเชียงใหม่ FC นะครับ ทางโค้ชของแต่ละทีมรวมถึงน้องๆ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยขอบคุณอิชิตันนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการดีๆ ให้กับเด็กและเยาวชนวันนี้นะครับ และพบกันใหม่นะครับกับผมบิ๊กเชียโพใน Big Goal Sport ที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกกีฬาคว้าเรื่องราวมันๆโดนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามใน Big Goal Sport ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีอะไรสนุกร่วมกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โอ้และนี่ครับมาดูว่าอีก 20 นาทีทัวร์นาเมนต์นี้ครับ และเป็นคู่ แฟนพิเซอร์ครับ
ลมข้างในอะไรก็ได้ไม่วันนี้สวนกลับขึ้นมาจากกระบวนนกครับอยู่ดีๆช็อตไปดื้อๆครับแม่นี่แหละฮะ กันทะ ลงหมายเลข39ถึง